สวัสดีครับแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดทุกท่านครับวันนี้มีโอกาสดีครับทีมงานคนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดได้ไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดที่จะต้องไปแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ ในนามพญาคชสารช้างศึกสุวรรณภูมิยูไนเต็ดเราก็ได้ไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของน้องๆก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่าง มุ่งมั่นนะครับก็เพื่อที่จะเอาชัยชนะกลับสู่บ้านเกิดของเราให้ได้ซึ่งความพร้อม นัดนี้เราต้องไปคุยกับโค้ชธงธงชัยรัฐชัยแล้วครับว่ามีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่กับ โค้ชธงธงชัยรัชชัยครับ ให้โค้ชธง พูดถึง เกมที่จะไปเยือนสงขลานะครับการเดินทางของร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับ หลังจากที่ผลการจับฉลากออกมาต้องไปเยือนสงขลาโค้ชธงคิดว่ายังไงบ้างครับกับการไปเยือนนัดนี้ครับ
เอ่อมันก็เป็นเกมที่ยากและลำบากมากนะครับว่าเราเสียเปรียบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปเยือนที่สนามสงขลาการเดินทางระยะเวลาระยะเวลาพักผ่อนเราเสียเปรียบหมด แต่ที่สำคัญได้คุยกับน้องๆผู้บริหารเรียบร้อยแล้วครับว่าเราจะไปสู้นะครับสู้ให้ ถึงที่สุดนะครับผลการแข่งขันออกมายังไงเราก็ยอมรับกับมัน
ครับแล้วการเดินทางจะเดินทางยังไงครับ
ที่เตรียมการไว้ตอนนี้เราเดินทางเช้าวันที่เจ็ดคือวันแข่งนั่งเครื่องไป ต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิแล้วก็ต่อที่สุวรรณภูมิไปหาดใหญ่
ครับ
ถึงประมาณเที่ยงครับแล้วก็แข่งน่าจะประมาณสี่โมงเย็น นะครับพอแข่งเสร็จก็นั่งเครื่องกลับมาที่ดอนเมือง
ครับ
สามทุ่ม นะครับแล้วก็ต่อด้วยรถทัวร์กลับมาที่ร้อยเอ็ดครับ
พูดถึงความพร้อมของทีมหน่อยครับในตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าได้ ซ้อมน้องๆเอาเรื่องพละกำลังเข้าไปสู้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องแท็กติกยังมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะใส่แท็กติกตอนนี้ เพิ่มกำลังให้น้องก่อนครับ
ครับฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดของเราด้วยครับ
ก็ขอให้แฟนบอลชาวร้อยเอ็ดครับช่วยติดตามชมหรือเชียร์ส่งกำลังใจเชียร์ให้พวกเราด้วยนะครับก็พวกเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและจะหวังว่าจะไปเก็บชัยชนะที่สงขลาให้ได้ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวของร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดที่จะต้องออกไปเยือนสงขลา เอฟ ซี ซึ่งบอกได้เลยว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับแล้วก็ต้อง เอ่อเดินทางไปเพียง สิบห้า คนนะครับสำหรับนักเตะนะครับที่จะไปลงทำการแข่งขันในนัดนี้ ถามว่าทำไมไปแค่นี้ด้วยอัตรานะครับการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นแล้วถ้ามีภาคส่วนใดที่ต้องการสนับสนุนทีมร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดหรือทีมร้อยเอ็ดในนามร้อยเอ็ดของเรานะครับไปแข่งขันในนัดนี้ก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมทีมจังหวัดของเราได้ ติดต่อไปที่ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดได้เลยนะครับ สำหรับทีมงานคนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดและชาวร้อยเอ็ดทุกท่านก็ส่งแรงใจให้กับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดของเราด้วยนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ เตรียมความพร้อมกันให้พร้อมครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมร้อยเอ็ดของเราหนึ่งเดียว ที่ทะลุเข้าสู่รอบ หกสิบสี่ ทีมในครั้งนี้ ก้าวไปสู่รอบ สามสิบสอง ทีมครับ เป็นกำลังใจให้กับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดครับ สวัสดีครับ